ท่านสื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
อย่างที่ทราบกันดีว่าโรคไตนี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทยนะฮะ
เราต้องการที่จะใช้จุดที่เป็นศักยภาพและความแข็งแกร่งที่สำคัญของมหาวิทยาลัยมหิดลด้านการแพทย์
อันดับแรกคือการเชื่อมไทยสู่โลกค่ะ ตัวอย่างที่จะเห็นก็คือการที่เราสนับสนุนนะคะการแพทย์นะคะให้ไปเรียนรู้ แล้วก็เพิ่มพูนศักยภาพไปเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะจากประเทศที่พัฒนาแล้ว
ต้ามาระดับหนึ่งแต่ว่าของผมเนี่ยก็คือได้โควต้าในการที่จะทำการปลูกถ่ายไตเพิ่มอีกจำนวน 15 เคส ดังนั้น โดยเบ็ดเสร็จรวมแล้วก็คือเราสามารถที่จะทำการ
กับผมศาสตราจารย์นายแพทย์กิตินัท กิจวิไกร ศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี
ที่ได้รับการฝึกอบรมเรื่องผ่าตัดหุ่นยนต์เนี่ยพอได้ผ่าตัดลองหุ่นยนต์แล้วจะชอบหุ่นยนต์มากกว่าการผ่าตัดด้วยกล้องครับ
ก็ รามาธิบดีขึ้นชื่อว่าเป็น สถานที่ที่มีการทำ transplant เยอะที่สุดนะคะในประเทศไทยดังนั้นก็คงเป็นเหตุผลในการเลือกที่จะมารามาธิบดีค่ะ
โรคไตที่รักษาด้วยยาไม่ได้ก็คือระยะสุดท้ายก็ระยะที่ 5 คือไตทำงานน้อยกว่า 15%
หลายเส้นปะสีแดงก็คือเป็นแนวที่เราลงมีดแผลผ่าตัดนะครับ จะเห็นว่าแผลผ่าตัดเนี่ยมันจะค่อนข้างยาวโดยเฉลี่ยแล้วก็คือเล็กที่สุดเนี่ยก็คือประมาณทั้ง 15 เซนยาวที่สุดบางที่อาจจะไปถึง 30-35 เซนได้เลย
ก่อนที่จะเป็นถึงระยะที่ 5 ก็จะดีกว่าครับ
ถามอาจารย์
กราบขอบคุณ นะครับท่านพิธีกรนะครับแล้วก็กราบสวัสดีท่านคณบดีนะครับ ท่านรองอธิการบดีนะครับ ท่าน อาจารย์แพทย์ทุกท่านนะครับ
พอไม่ได้ครอบคลุมในการรักษาพยาบาลเนี่ยมันเป็นจุดที่เราต้องมารวมตัวกันเกิดขึ้น ถามว่ามารวมทำไม 30 บาทรักษาทุกโรคแล้วทำไมไม่รักษาโรคพวกเรา นี่คือจุดเริ่มต้นครับ
ไม่เป็นไรเราไม่ให้คณะ support เราเก็บเงินให้หมายถึงว่าให้คณะเก็บเงินไว้เอาไปให้สำหรับผู้ป่วยที่จำเป็นดีกว่า
ร่างกายก็แข็งแรงมาก โด่งดังมีชื่อเสียงเก็บเงินได้หลายๆล้าน คือมันมีความสุขนะคะแล้วความสุขที่มากที่สุดก็คือการกินของหวาน ทุกวันรู้สึกกินแล้วมีพลังมี energy สูง
คือการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ในการปลูกถ่ายไตเนี่ยเป็น ความก้าวหน้านะครับตามการผ่าตัดที่ทำให้ โรคแทรกซ้อนน้อย แผลผ่าตัดเล็ก เสียเลือดน้อยนะครับแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าที่ทำให้เกิด การรักษาที่ดีขึ้น แล้วก็ผลการรักษาน่าจะดีขึ้นในอนาคต
สำหรับการปลูกถ่ายไตด้วยหุ่นยนต์นะครับ คือถ้าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีการผ่าตัดปลูกถ่ายไตในอดีตเนี่ย การผ่าตัด ด้วยแผลเปิดนะครับ เราใช้มาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1954 นะครับ เป็นการปลูกถ่ายไตจากฝาแฝดคู่แรกของโลกนะครับ เป็นการผ่าตัดแผลเปิด ซึ่งใช้มา 70 ปีละ ทีนี้วิวัฒนาการของการผ่าตัดเนี่ยมันมีมาโดยตลอดตั้งแต่ผ่าตัดแผลเปิดผ่าตัดผ่านกล้องซึ่งการผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยมันมีข้อจำกัดครับ โดยที่ว่าเครื่องมือที่จะเข้าไปในตัวคนไข้มันไม่สามารถที่จะ ทำการเย็บได้เหมือนกับมือคนจริงๆนะครับดังนั้นการเทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเนี่ย เวลาที่เราผ่าตัดเนี่ยเนื่องจากเทคโนโลยีขั้นสูงมีกล้องที่ขยายนะครับกำลัง ความละเอียดเนี่ยค่อนข้างสูงคล้ายๆกับตามนุษย์เลยแล้วก็ เครื่องมือที่ใช้ในการผ่าตัดเนี่ยสามารถควบคุมได้เหมือนกับข้อมือของมนุษย์นะครับดังนั้นทำให้เราผ่าตัดเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่อันนึงที่เรานำมาใช้ในการปลูกถ่ายไต นะครับผมคิดว่าการ ผ่าตัดปลูกถ่ายไตด้วยหุ่นยนต์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการใช้หุ่นยนต์ผ่าตัดจริงๆแล้วหุ่นยนต์ผ่าตัดมีการ นำไปใช้มาตั้งแต่เรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากหลักๆเลยนะครับแล้วก็มีการผ่าตัดพวกมะเร็งลำไส้มะเร็งตับ แต่ในวันนี้เนี่ยก็คือเรานำเทคโนโลยีหุ่นยนต์นะครับมาช่วยในการปลูกถ่ายไตซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็ พัฒนามาเรียบร้อยหมดละแล้วในประเทศไทยเนี่ยผมได้รับการสนับสนุนจากท่านอาจารย์สุรศักดิ์กันตะชูเวชศิรินะครับเป็นประธานโครงการปลูกถ่ายอวัยวะซึ่งผลักดันนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในประเทศไทยเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้วิวัฒนาการการรักษาของคนไทยเนี่ย ในสมัยอดีตเลยเวลาเราไปเรียนต่างประเทศจะมีคนพูดว่าเทคโนโลยีการรักษาของคนไทยเนี่ยตามหลังต่างประเทศที่พัฒนาแล้วประมาณเกือบๆ50 ปีแต่ณวันนี้เนี่ยในต่างประเทศที่เขาเริ่มเนี่ยเราจะพบว่าอเมริกาเนี่ยเริ่มปี 2010 นะครับปีนี้ปี 2024 ก็คือ 14 ปีผ่านมาเราสามารถที่จะย่นย่อเทคโนโลยีของประเทศไทยเนี่ยให้เทียบทันเท่ากับต่างประเทศได้เร็วขึ้นครับก็อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ควรได้รับการสนับสนุนครับ
การผ่าตัดอันนี้ก็มีข้อดีนะครับผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลสั้นลง นะครับแทนที่จะนอน 2 สัปดาห์ก็เหลือแค่ 5 วัน 7 วัน คนไข้ก็สามารถกลับบ้านได้ แล้วก็สามารถมีกิจวัตรประจำวันได้ใกล้เคียงคนปกติ เพราะแผลเล็ก แล้วก็โอกาสที่จะเลือดออกหรือว่าโรคแทรกซ้อนติดเชื้อต่างๆ ก็จะน้อยลงนะครับซึ่งการรักษานี้ก็ในอนาคตก็คงจะมีการใช้กันมากขึ้น แน่นอนมันมีการทำครั้งแรกตอนนี้ก็ในประเทศไทย แล้วก็ ครั้งแรกที่รามาธิบดีใน เอเชียอาคเนย์นะครับ ซึ่งต่อไปก็คงจะมีการ ทำกันมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าผลการรักษาดีขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าค่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเซ็ตเครื่องมือยังแพงอยู่ แต่ในช่วงแรกของการผ่าตัด 30 เคส 30 รายแรกเนี่ยของรามาธิบดีเนี่ยทางคณะหรือมูลนิธิรามาธิบดีก็จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายตรงนี้ ซึ่งปกติจะมีค่าเครื่องมือ สัก 200,000 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ในช่วง 30 เคสแรกเนี่ยก็รามาธิบดีก็จะ รับผิดชอบสนับสนุนค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ ซึ่งคิดว่าในอนาคตเมื่อเทคโนโลยีดีขึ้นมีผู้ใช้ หุ่นยนต์มากขึ้นเซ็ตเครื่องมือต่างๆพวกนี้ก็จะราคาถูกลง คนก็สามารถเข้าถึงบริการได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถเรา รักษาคนไข้ได้มากขึ้นเพราะผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลสั้นลงนะครับคนไข้ก็เข้ามาผ่าตัดได้มากขึ้นผมคิดว่านี่เป็น อนาคตของการผ่าตัด ปลูกถ่ายไตในประเทศไทยครับ
ก็คือคำพูดจะเป็นการผ่าตัดปลูกถ่ายไตด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนะครับก็คือไม่ใช่หุ่นยนต์เป็นการบังคับแบบ automatic 100% ก็คือว่าในแขนหุ่นยนต์เนี่ยจะมีสายที่เชื่อมต่อกับตู้ที่ศัลยแพทย์เป็นผู้ควบคุมนะครับก็คือ จะมีเครื่องมือที่ใช้ในการจับหนีบแล้วก็มี ปุ่มที่ใช้เอาไว้ควบคุมกล้อง ไม่ว่าจะหมุนจะบิดอะไรพวกนี้ครับก็คือควบคุมผ่านตู้เพื่อไปควบคุมแขนหุ่นยนต์ที่เข้าไปในช่องท้องผู้ป่วย นะครับ
จริงๆก็คือใช้การผ่าตัดโดยแพทย์เป็นผู้บังคับหุ่นยนต์ในการผ่าตัดนั่นเองแต่ว่าความแม่นยำของการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นงานตัดหรือว่าการเย็บแผลจะละเอียดมากขึ้นแล้วก็ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น
ใช่ครับ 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 ครับ ใช่ครับ คือเป็น ไม่หุ่นยนต์จะไม่ได้ปรับให้พอดีครับก็คือใส่เนื่องจากว่ากล้องเนี่ยมีความละเอียดสูงใกล้เคียงกับตามนุษย์แล้วก็มีกำลังขยายสูงครับดังนั้นเวลาการขยับเครื่องมือนิดนึงเนี่ยมันเวลาที่ดูผ่านกล้องเนี่ยเท่ากับขยับเยอะไปแล้วนะครับดังนั้นเวลาการขยับมือที่ผ่านกล้องที่มีกำลังขยายสูงเนี่ยมันจะต้องเป็นการที่ขยับช้าๆทำให้การเย็บเนี่ยมีความละเอียดมากขึ้นใช่ครับ
อย่างแต่ละเคสใช้เวลานานไหม
ที่ประสบการณ์ที่เราทำ3รายเนี่ยคือเร็วกว่าการผ่าตัดแผลเปิด นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะต้องรอพิสูจน์กันอีกระยะหนึ่งว่าตกลงแล้วการผ่าตัดหุ่นยนต์เนี่ยมันเร็วกว่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าเท่าที่เราไปศึกษาดูงานมากับที่ทำจริงเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยใน1รายประมาณ2ชั่วโมงครึ่งครับ
คือในช่วงแรกที่ มีการผ่าตัดใหม่ๆ แพทย์จะไม่คุ้นเคยกับเครื่องมืออาจจะใช้เวลา มากนิดหน่อยแต่พอเรา คุ้นเคยกับเครื่องมือที่เราใช้เป็นประจำเนี่ยอาจจะเหลือเวลาที่ดูงานประมาณ2ชั่วโมงนะครับ
2ชั่วโมงใช่ครับ
ไม่เกิน2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ
อย่างสาม
คือคนไข้อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนได้บ้างนะครับแต่ว่าภาวะแทรกซ้อนพวกนี้เป็นภาวะที่แก้ไขได้เช่นมีเลือดซึมพวกนี้ซึ่งพบได้ปกติหลังการปลูกถ่ายไตด้วยวิธีเดิมอยู่แล้วนะครับพวกนี้เราถือว่าเป็นภาวะแทรกซ้อนที่น้อยที่เราสามารถจัดการได้ดีกว่าครับ
ครับโอกาสที่จะเกิดแผลแยกหรือว่าแผลไม่ติดก็จะน้อยลงเพราะว่าการเย็บเนี่ยค่อนข้างแม่นยำแล้วก็
ครับ
แผลเล็กแผลสั้นไม่ถึง 6-7 เซน
ประมาณ7 เซน
ซึ่งขนาดเดิมเนี่ยขนาด20 เซนแผลยาวมากครับ
ครับ ครับ
อย่าง
คือตอนนี้คนไทยเป็นโรคไตมากขึ้นนะครับทุกปีทุกปีคิดว่าการป้องกันไม่ให้เป็นเนี่ยจะมีความสำคัญมากนะฮะโดยเฉพาะการกินอาหารการบริโภคเค็มเกินไปหวานเกินไปเนี่ยนำไปสู่การเกิด โรคภัยเช่นเบาหวานความดันและนำไปสู่โรคไตในที่สุดนะครับถ้าเรากินอาหารที่รสชาติกลางๆนะฮะแล้วดื่มน้ำเพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอ งดแอลกอฮอล์งดบุหรี่อันนี้จะเป็นปัจจัยที่ป้องกันไม่ให้เกิดโรคไตรวมทั้งอาจจะต้องตรวจสุขภาพโรคไตเนี่ยเป็นประจำอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับโดยเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงนะครับถ้าเราทราบว่าเป็นโรคไตเริ่มต้นการป้องกันดูแลควบคุมอาหารกินยาที่ถูกต้องจากแพทย์เนี่ยจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดไตวายได้ดีที่สุดครับ
ครับก็ของผมเป็นแพทย์ผู้รักษาในระยะที่เขาป่วยแล้วฮะก็คือผมสนับสนุนเห็นด้วยกับท่านอาจารย์สุรศักดิ์ครับก็คือเราป้องกันไว้ดีกว่า มารักษาภายหลัง
ใช่แล้วแต่การผ่าตัดปลูกถ่ายไตตอนนี้เราต้องการผู้บริจาคให้มากขึ้นนะครับตอนนี้อาจารย์ก็เป็นผู้ที่ มีผู้บริจาคเสียชีวิตอาจารย์ก็จะเป็นคนผ่าตัดเอาอวัยวะออกให้ถ้ามีญาติพี่น้องบริจาคหมายถึงว่าผู้ป่วยเสียชีวิตจากสมองตายแล้วภายใน 48 ชั่วโมงเขาจะหยุดหายใจจะหยุดหัวใจหยุดเต้นเนี่ยก่อนที่เขาจะหยุดอวัยวะต่างๆจะหยุดทำงานเนี่ยถ้าญาติยินยอมให้บริจาคเพื่อเป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายต่อชีวิตให้คนอีกสัก 7-8 คนที่รอหัวใจรอตับรอไตรอตับอ่อนรอดวงตารอปอดเนี่ยจะช่วยชีวิตคนได้ถึง 7-8 คนนะครับ